ถ้าให้พูดถึงนักแสดงที่สวยหวานดุจดั่งเจ้าหญิงต้องมอบให้กับเธอคนนี้ยืนหนึ่งสำหรับเกรซ กาญจน์เกล้าด้วยเศียรเกล้าด้วยภาพลักษณ์ใดๆออร่าฟิลนางฟ้านางสวรรค์มาเกิดชัดๆยิ่งล่าสุดที่เจ้าตัวแปลงโฉมสวยจัดเต็มในชุดเดรสสีฟ้าสวยสง่าเช็คอินที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์พร้อมแคปชั่นสุดดีใจว่ากรี๊ดให้ทายว่าเกรซอยู่ที่ไหน ไม่อยากเชื่อเลยที่จะได้พูดว่าเกรซได้ไปเยี่ยมชม World of Frozen ที่ @Hub Disneyland ธีม Frozen ที่แรกและใหญ่ที่สุดในโลกและกรี๊ดดังกว่าคือได้รับการแต่งตั้งเป็นทูตท่องเที่ยวไทยแห่งเอเรนเดล งือปรบมือ 5,555 นี่เป็นความฝันที่เป็นจริงสำหรับเกรซและแฟนๆ Frozen ทุกคนเลยเพราะที่นี่ทุกคนจะได้พบเจอกับสถานที่ที่โดดเด่นอย่าง North Mountain หอนาฬิกาปราสาทเอเรนเดลและน้ำพุแห่งมิตรภาพพร้อมฉากหลังที่บอกได้เลยว่าสวยเหมือนจริง เหมาะสำหรับการถ่ายรูปมากทุกคนตามเกรซไป Into the Unknown กันถ้าให้พูดถึงนักแสดงที่สวยหวานดุจดั่งเจ้าหญิงต้องมอบให้กับเธอคนนี้ยืนหนึ่งสำหรับเกรซ กาญจน์เกล้าด้วยเศียรเกล้าด้วยภาพลักษณ์ใดๆออร่าฟิลนางฟ้านางสวรรค์มาเกิดชัดๆยิ่งล่าสุดที่เจ้าตัวแปลงโฉมสวยจัดเต็มในชุดเดรสสีฟ้าสวยสง่าเช็คอินที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์พร้อมแคปชั่นสุดดีใจว่ากรี๊ดให้ทายว่าเกรซอยู่ที่ไหน ไม่อยากเชื่อเลยที่จะได้พูดว่าเกรซได้ไปเยี่ยมชม World of Frozen ที่ @Hub Disneyland ธีม Frozen ที่แรกและใหญ่ที่สุดในโลกและกรี๊ดดังกว่าคือได้รับการแต่งตั้งเป็นทูตท่องเที่ยวไทยแห่งเอเรนเดล งือปรบมือ 5,555 นี่เป็นความฝันที่เป็นจริงสำหรับเกรซและแฟนๆ Frozen ทุกคนเลยเพราะที่นี่ทุกคนจะได้พบเจอกับสถานที่ที่โดดเด่นอย่าง North Mountain หอนาฬิกาปราสาทเอเรนเดลและน้ำพุแห่งมิตรภาพพร้อมฉากหลังที่บอกได้เลยว่าสวยเหมือนจริง เหมาะสำหรับการถ่ายรูปมากทุกคนตามเกรซไป Into the Unknown กัน